ปุ๊กลุกกับชุดจูงน้องหมาเดินเล่นหน้าบ้านทำชาวเน็ตตาค้างไปเลย ช่วงนี้กลับมาแซ่บแบบไม่มีแผ่วจริงๆสำหรับนางเอกสาวอดีตนางงามอย่างปุ๊กลุก-ฝนทิพย์ วัชรตระกูล หลังจากเพิ่งปล่อยทีเด็ดในชุดว่ายน้ำกับทริปล่าสุดที่ทำทะเลไฟลุกไปหมาดๆก็มาสาดความแซ่บกันต่อกับภาพล่าสุดที่เรียกว่าทำเอาอากาศเย็นๆในตอนนี้เพิ่มความฮอตขึ้นมาหลายองศาเลยทีเดียวเมื่อเห็นปุ๊กลุกกับลุคสบายๆพาน้องหมาไปเดินเล่นหน้าบ้านแต่เพราะว่าความแซ่บของปุ๊กลุกในชุดสีเนื้อรัดรูปที่ดูเหมือนจะเป็นชุดออกกำลังกายสไตล์สาวรักสุขภาพอย่างเธอเรียกว่าใครเห็นก็ต้องกดไลค์เพราะชุดสุดจึ้งของปุ๊กลุกที่รัดสัดส่วนโชว์หุ่นสุดเป๊ะปังโชว์รูปร่างในความเซ็กซี่แบบเต็มๆตาขนาดเพื่อนดารายังต้องตามเข้ามาคอมเมนต์กันแบบรัวๆไปเลยเพราะอยู่บ้านก็แซ่บได้จ้าไม่เบาจริงๆขอขอบคุณภาพ ไอ จี แอท ปุ๊กลุก underscore ฝนทิพย์ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ